สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่patch อัปเดตของ CABAL M หรือเปล่านะครับ มันเป็นกิจกรรมของ CABAL M แหละ กิจกรรม Voodoo Doll Magic นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมเอาง่ายๆก็คือกิจกรรมกาชานี่แหละเพื่อนๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นกาชาในรูปแบบที่เติมเงินแล้วเราได้ point ฟรีมาสุ่มนะครับ ก็คือตัวกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมก่อนหน้านี้ที่เราทำการเติมเงินเล่นกันมาใช่ไหมเป็นกิจกรรมที่ถ้าเราเติมเงินเข้าไปในเกม เราจะได้รับสิทธิ์ในการสุ่มนะครับตัว Voodoo Doll ซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับกิจกรรมเติมเงินในก่อนหน้านี้ต้องเข้าใจก่อนว่ากิจกรรมเติมเงินนี้เนี่ยเราไม่ได้เติมเงินไปเพื่อใช้ point ในการเติมเนี่ยเพื่อสุ่มของซื้อของมันไม่ใช่แบบกาชาแบบนั้น แต่ว่ามันเหมือนเป็นกาชาในรูปแบบที่ทุกๆครั้งที่เราเติมเงินครบ 30 บาทเนี่ยเราจะได้รับ 1 สิทธิ์นะครับในการสุ่ม ซึ่งในแต่ละครั้งที่เราสุ่มเนี่ยเราจะได้สิทธิ์ในการลุ้นรับตัว Voodoo Pin นะครับซึ่ง Voodoo Pin เนี่ยใช้ 10 อันเพื่อแลกกับกล่อง 1 กล่อง เข้าใจง่ายๆประมาณนี้เนาะเพราะว่าตัว กิจกรรมเนี้ยเป็นกิจกรรมที่มันก็เป็นกึ่งๆกิจกรรมที่มันฟรีอะเพราะว่า โอเคเราเติมเงินแต่ว่ามันฟรีในที่นี้คือ point อะเรายังได้ใช้ต่อเนาะก็ เป็นกิจกรรมที่เราเล่นกันแบบประจำมากเพราะว่ามันแบบเราได้ในส่วนของ point อยู่แล้ว แล้วก็ได้เหมือน ลุ้นสิทธิ์นะครับจากการเติมเงิน แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนๆสายฟรีที่แบบปกติไม่ได้เติมเงินมากนักเนี่ยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ6ครั้งในกิจกรรม แต่ว่าถ้านะครับเติมเงิน 50 บาทเป็นขั้นต่ำเนี่ยก็จะสามารถเล่นได้ต่อเนื่องนะครับจนกว่าจะครบระยะเวลากิจกรรม กิจกรรมจะอยู่ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับโดยที่วันที่ผมลงคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นวันที่ 21 ก็ยังมีเวลาให้เล่นกันอยู่นะครับคลิปนี้นะครับเราทำการสุ่มนะครับตัว Voodoo Doll เนี่ยทั้งหมดจากการเติมเงิน 5,000 บาทนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ100กว่าสิทธิ์นะครับจากการสุ่มเลือกตุ๊กตานะครับก็ถ้าในคลิปปัจจุบันเนี่ยผมน่าจะ run speed คลิปให้เห็นอยู่ว่าเราทำการสุ่มไปแล้วนะครับโดยที่หลังจากที่เราสุ่มมาทั้งหมดเนี่ยผมได้มาประมาณ 114 อันนะครับ อันนี้ spoil ก่อนเลยเพราะว่าคลิปนั้นน่าจะยัง run ไปไม่ถึงแต่ว่าผมได้ Voodoo Pin เนี่ยมาประมาณ 114 อันก็สามารถสุ่มได้ทั้งหมด 110 ครั้งในกล่องนะครับซึ่งของรางวัลในกล่องเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างหลากหลายแบบหลากหลายมากๆ ไล่มาตั้งแต่ยา GM นะครับ Protection นะครับ Slot Extender จนไปถึงแบบพวก Perfect Core พวกกันแตกแหวนบวก4นะครับ Extreme Upgrade แล้วก็ใบ Ultimate นะครับพวกใบ Off Ultimate ใบ Off Highest นะครับดีสุดเท่าที่เห็นนะจากใบ Off ก็น่าจะเป็นแบบพวกใบ Off ชุดที่เป็นในส่วนของขั้น Ultimate ที่เป็น Sword Amp นะครับ Sword Skill Amp แล้วก็ในส่วนของพวก Magic Amp ก็ยังได้เหมือนกันแต่ว่าเป็นในส่วนของใบ Ultimate นะก็น่าจะราคาดีมากๆ แล้วก็พวกใบ Option มอไซค์เจาะเกาะอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าราคาน่าสนใจ Extreme 3 อะไรเงี้ยถือว่าน่าสนใจเลยนะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวกิจกรรมที่เราได้แต้มนะครับฟรีจากการเติมเงินนะครับตัวที่เราเติมเงินไปเนี่ยก็ยังสามารถนำไปใช้ต่อได้อยู่นะครับกิจกรรมนี้นะครับผมเติมไป 5,000 แต้มเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะ speed นะครับ speed คลิปไปให้ดูว่าตอนท้ายคลิปเนี่ยเราได้อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เท่าที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับ ของ rare ที่ rare ที่สุดที่ได้มาก็จะมีอยู่ประมาณ 2 ชิ้นนะครับ2ประเภทแล้วกัน 1 ก็คือ Biop นะครับ2ก็คือบาร์ Per Highest นะครับ Perfect Core Highest ในส่วนของ Biop เนี่ยเราได้เป็นใบ Armor Option Highest Max Rate นะครับถามว่ามันสุดไหมมันก็ไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่ว่ามันเป็นอัตราของ rare เทียบเท่ากับใบ option Sword Amp นะครับก็แอบน่าเสียดายแต่ว่าก็ได้มา 2 ใบนะครับในการเติมเงิน 5,000 บาท แล้วก็ Perfect Core Highest มาอีก 1 ชิ้นนะครับแล้วก็รวมของเล็กน้อยนะครับชิ้นอื่นๆนะครับถามว่าคุ้มไหมก็อยู่ที่ดุลยพินิจของเพื่อนเนาะถ้าใครสนใจเนี่ยก็มาลองร่วมสนุกกันดูได้เพียงอย่างที่บอกก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัว point ที่เราเติมไปเนี่ยมันนำไปสามารถใช้งานต่อได้สามารถนำไปใช้ต่อในการซื้อของในเกมได้อะไรได้นะครับยังไงถ้าใครชอบนะครับคอนเทนต์ประเภทนี้คลิปประเภทนี้นะครับยังไงฝากติดตามด้วยเนาะอันนี้ในส่วนของกิจกรรมของ CABAL M นะครับ Voodoo Doll Magic ถ้าใครสนใจก็กดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับมาร่วมสนุกกันได้แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ